ใช่ทอดปลาตะเพียนเด้อดิเด้อ จวดจวดจวด ไปเดี๋ยวก็ร้อนกันเองใส่คุณจวดจวดจวดทอดปลาตะเพียนกินแลง กับข้าวเหนียวร้อนร้อน ปลาแดดเดียว บ่แม่นปลาสุดด้วยปลาแดดเดียวบัดนี้ ไม่ใช่ปลาสูตร โอ้ถอยไฟออกก่อน ร้อนโพด กล้าเกิน มันไหม้เกิน นี่ไหม้ก้อนสุก ใจเย็นๆ ถอยไฟออกแล้ว โอ้พอทันเหลือง ยังไม่เหลืองที่ ทอดไฟอ่อนๆมันค่อยเหลืองงาม ยายเจ้าเลยเด้อมานี่เด้อเหลืองพอดี โต นี่ ใหม่หลายมาแซ่บ เอาเหลืองพอดี อุ้ยน่ากินใช่ปะ พุ่นน่ะ ตัวอย่างสวยเอาอีกจักตัวก็ จวดเอาอีกตัวหนึ่งก็พอแล้ว สามตัว เออปลาสวย ปลาตะเพียนปลาอินกัน ปลาแม่น้ำปิง ใจเย็นๆ ทอดไฟอ่อนๆ มันค่อยแซ่บ ไฟกล้าหลายมันไหม้เร็ว เค็มบ่น้อปลาเนี่ยเอาชิมมันกันเด้อ อืมพอดี พอดีกินกับข้าว บ่เค็ม ยายจะพริกก็ นี่หอนสักหอนเนี่ยเหี่ยแตกเหี่ยแตน คนเห็ดกับเขาวเอาน้ำมันกับโป่งใส่ คนทำกับข้าวเหี่ยแตกเหี่ยแตนเลย โอ้ยมันเหลือง หอนคัก